กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านเนาะภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ มื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย <coughs> เบิ่งแม่ใหญ่จื้นเนาะ อากาศก็มื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดพี่น้องเอ้ยธรรมดา ธรรมดาเนาะมีแสงแดดออกมาแล้ว แม่ใหญ่จื้นก็โอ้ยเจ็บ ขา <coughs> เจ็บขาเป็นตาหนาสงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
แม่หายังเปิดกล้องหน้าอยู่
เนาะ
แบบเป็นตาหนาสงสารเพิ่นเพิ่นไปล้มอิหยังแล้วมา จะว่าเจ็บขาจนว่าย่างบ่ได้ ไปบ่ได้ไปบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
หักมาโลดเฮาก็ได้ ยายมันเป็นพี่ชายอีแม่มึงดูอันหลานสาวเจ้านี่ว่ะ
แกงปลาลีดลั่นปูดโลด
ดึงเขาดึงหายแล้ว
อีเน็ตดึงแล้ว แม่อันเนยดึงเสียงปึดโลดหายังบ่ดีขึ้นแม่นเปิดแล้ว เจสายลุยเลยพี่น้องเอ้ย
มันลง สั่งเอา
อ้าวกะละสาวเจ้าคือกันนั่นแหละมื้อน่ะอยู่เฮือนผู้เดียวเจ้าที่มาก็อยู่เฮือนผู้เดียวเพิ่นล้มหัวเข่าตั้งใครแต่หัวเข่าตั้งไว้ มันล้มลงใส่ซีเมนต์นะเอิ้กมันใส่ในแหงเต็ก
ตายไปเห็นอะไรจังหวะโลก
ผู้เฒ่าล้มมันอันตรายเด้
แม่น
เจ้า
ก็คือแนวนี้แหละนี่
เจ้าน่ะว่า
คือสิเห็นอยู่หนาว
ซักยงซักยาหรอบ่
เจ็บปวดไปเบิดจังสั่นเจ็บยกเจ็บ
คือบ่ได้ย่างซั่นน่ะ
เพิ่นบ่ย่าง
แล้วตัวเฮาบ่ได้ล้มแต่มันปลีดปวดไปซื่อ
อ้าวมันก็สะเทือนคือกันเบิดหั่นล่ะยาย
เฮาว่าสิย่างเพิ่นเพิ่นบ่ให้ย่าง ก็บ่ย่างเขาว่า ใส่นางบุ้มมาซักยาให้บ่
บ่ซักบ่ซักลงยาบ่ซักนะ กะหลอกกะลังบ่บอกว่าหวานอันแห่งอันตรายสุดแต่กันบ่จักบ่ได้เฮ็ดได้ปวด
กินยาเอา เจ็บเบื้องใดนี่
เบื้องนี้นี่นี่นี่เบื้อง
มองได้มันเจ็บ มองนี่เอามันเบี้ยวไปบ่แม่นมันหักสิเฮ้ย
จังแล้ว
ฮะ
บ่ได้หักดอกเอ็น
เอาดีๆดูหายายตีนเจ้ามันคือเบี้ยวไปนั่นน่ะ
เออมันเบี้ยวนี่นะ
มึงเบิ่งดูหา
เบี้ยว
ตาย
ผู้เจ็บขึ้นทั้งอัน
เอามาทางนี้ได้บ่นี่ เห็นอันนี้น่ะได้บ่เจ็บบ่
เจ็บ
หนักเห็นบ่ ตีนปลายมันน่ะพี่น้องปลายตีนมันเว่ลงใต้พี่น้องมันคนเราเหงาอยู่นี่
บ่มันปลีบอกมันสนิท
เฮาสิเอาคืนมาน่ะมันบ่ได้ซ้ำนี่คุณว่าเจ็บๆ
นี่เส้นตัวนี้มันยังไข่
เจ็บน่ะบ่แม่นว่าสิเจ็บแต่ในข้อขาได้เจ็บขึ้นฮอดแอวพุ่นแหละ
มันครึ่งเฮานี่เฮาซักกะเยอะไปเหนียวขึ้น
แม่น
มันครึ่ง มันครึ่งมันก็เจ็บเอวน่ะมันเจ็บมาแต่ใด เอวน่ะ เจ็บมาแต่เก่า แต่มันก็มาครึ่งสกันแล้วก็มาเจ็บอยู่เบิดคืนนี่เจดีคือเรา
บางงานเพิ่นไปปีนเหล้าอีแม่โตนลงเหล้าแหละ อันก้อนบล็อกนี่เด้เขาถูกแล้วมันแค่มันกระโดดกระเดแถวนี้เหล้า ถีบลงแล้วมันก็กระด้านใส่เกิบ เห็นบ่ มันเด่นกระเด็นใส่เกิบของบ่พีนเนาะ ก็ย่างเที่ยวเจ็กเที่ยว
<laughs>
มันอยากเฮ็ดคือหยังนี่
แต่แนวเนาะ
ก็ย่างเจ็กเที่ยว 5-6 มื้อ โอ้ ตอนนี้มึงเบิ่งแม่ ตีนเรามันบ่ได้คือเฮาเด้อ ขออภัยพี่น้อง ตีนเฮานี่มันเซิงแม่นบ่
แม่น
ตีนเพิ่นนี่ปลายมันเว่ไปแนวนี้ เฮาละเว่คือเราบ่เป็น เห็นบ่ ตอนนี้มึงสังเกตแม่
มันบายบ่ได้เลยแหละน่ะ
เฮาสิเอาปลายตีนเราขึ้นมาเนี่ย เราว่าเจ็บ เจ็บ เจ็บ
เราบายต้องบ่ได้ บายน้อยหนึ่งก็บ่ได้
เจ้าคือบ่ให้เขาพาไปหาหมอยาย
มันไข้
แม่น่ะเราดื้อ สิพาไปเราก็บ่ไป
ไปบ่ เฮาสิแก่ไป
บ่ บ่ไป
เฮาสิเสียเงินให้ไปบ่
นั่นแหละ
เสียเงินก็บ่ไป หยังก็บ่ไป
ยาเราก็ยังบ่อยากกิน จนคุ้มอีหลีอีหลอแล้วจึงกินยา
เฮาเห็นคลิปหลานสาวก็ทักมาโลดเนาะ เพราะว่าคันเขาในเฮือนน่ะสัญญาณเฮาบ่ค่อยมีหั้นนะยามเช้ามันจังเห็นอีหยังกะ
แม่น
ปิดเน็ตตายโลด
เจ๊สายก็เลี้ยวมาแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย
ว่า อ้าว ขอโทษ มันเป็นหยัง เพราะว่าเกิดเหตุเป็นกับยายจื้อ เพราะว่าเป็นหยังบ่ได้ อ้าว เป็นซั่นอีกแหละ
นอนอยู่เบิด นั่งอยู่เบิดมื้อ
นอนอยู่ไสกลางคืนซะ
เมื่อคืนนี่โซมขึ้นไปนอนเทิง มื้อแลงบ่ให้เราขึ้น
อย่าให้เราขึ้นก็อย่า
มื้อแลงสิไปหาล้างเตียงตัวน่ะ สิเอามาให้
เอาผ้ามากั้ง
เออ
โอ้ นี่นอนเตียงตัวนี้ก็ได้
สินอนเตียงตัวนี้แหละ สิเอาผ้ามากั้งลมให้เรา
เจ้าจะนอนทางควงเลย ยายนอนทางยาวนั่น
เนาะ
นอนไปนั่น อย่านอนไปนั่นนี่ นอนไปคือเฮานอนเฮือน
แม่น เราสิได้หาเตียงใหม่ น้องนัดกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน สิเอาข้าวมาให้แม่ใหญ่กิน
ตารางกว้างๆ มาแล้วมันห้อมซะ บัดอัน
<laughs>
มีแต่สิ่งแต่ของ
แม่น ห้อมซะ
มันก็อีหยาแล้วมันบ่แล้ว
มันยังบ่แล้ว ยังบ่ได้มีบ่อนไว้เนี่ย นั่นไว้นี่ซ้ำ
เวลาสินอนละอวยเตียงใหม่
แม่น คันสร้างมาก็สิให้เฮ็ดห้องให้ยายให้มันแล้ว
เฮ็ดซะก่อนห้องเดียว ให้มันแล้ว
แม่น สิบ่ให้เฮ็ดบ่อนใหม่
อย่าเพิ่มไปเฮ็ดแนวอื่น อย่าเพิ่มมาเฮ็ดแนวนี้
มาดอกเขายาก
บอกบ่าวต่ายก็บอกอยู่ว่าให้เฮ็ดให้ห้องให้ยายนี่ก่อน ว่าจั่งไปเฮ็ดบ่อน
เฮ็ด ถ้าแม่นเพิ่นเฮ็ดนะแล้วห้อง
เจ้ายากแล้วก็บอกซุมใหม่จ้า ก็สิเฮ็ดก็เฮ็ดแต่ห้อง
เดี๋ยวพังเบิ่งก่อน
ก็จบตรงนี้แหละ
เนาะ เพราะว่าสองสามมื้อบ่าวต่ายก็บ่ทันอยากอันนั้นน่ะนะ
มันไกลแล้วมันยาก
แม่น ก็เลย
นอนวันสั้นขา
แม่น
บ่ได้
ให้เขาเจ้ามาเฮ็ดห้อง เขาเจ้าสิคิดเท่าใดเนาะ
เออ คันว่าเขายากก็จ้างผู้ใหม่เอา ผู้อยู่ใกล้ แบบว่าเขามาเฮ็ด เขาก็กลับมาหาลูกหาเมียเขา
แม่น
อันนั้นเขาพามานอนวันสั้นขาแม่นบ่เฮ้ยเขาก็แม่นอยู่
แม่น
อยากได้เงินได้คำ
แม่น
ยากนำสิ่งนำของอยู่ทางบ้านเขานะเฮ้ย
เอาน้ำ
ได้เฮ็ดห้องนี่ให้ลาวก่อนเนาะ นี่อิฐพอดีแหละ อิฐกับห้อง
มันก็สบายขึ้น บ่ได้ขึ้นได้ลง
อิฐก็สิบ่พอดอก คันเขามาเฮ็ดก็ได้ แต่ว่าให้เฮ็ดแต่ห้องนั่นละยา
เฮ็ดแต่ห้องซะก่อน
แม่นๆ
เฮาได้เงินปีหน้าปีฮื้อปีหนึ่งจั่งเฮ็ดกะอย่ามัน
คันเฮ็ดห้องมันก็แบบได้อยู่ได้นอนเนาะ มันก็สำบายกว่ากันแม่นบ่ แม่น น้าสาว คันไดมันก็สูง บ่อยากให้ลาวปีนปานใด
มาเห็นเอื้อยบ่ม่วนบ่ซื่นนี่ก็บ่ได้ม่วนนะ เฮาก็ได้มาแต่เก่าแล้ว โอ้ย ฮ้องรำทำเพลงหัวเตื่นๆ ให้น้องฟัง
เพิ่นก็สิลำให้ฟังแล้ว
ลำบ่ได้แล้วมันเมื่อย
มันเมื่อย มันเจ็บ มันสิมีกระใจอีสัง
กะที่สาวเพิ่นว่าเป็นเส้น
ค่อยลงมาแต่คันไดพุ้นน่ะ
ล้มนะ ล้มนะ หม่องใดก่อน
พู้น
มันตากมัน แม่น
มันคุ้มไหล
ไผจะอยู่ตอนล้มนะ
บ่มีไผ
ผู้เดียว นี่ๆ เอาอันนี้ไปตักน้ำนี่ ตักไปล้าง ล้างอันนี้ละ ตักน้ำมาให้แม่ล้างมือ เอาน้ำหาข้าวมากิน
ตาไป
อีพ่อไปกินดองเขา
เออ ดองอยู่หั่นนะบ่
แม่น ดองอยู่บ้านห้วยม่วง เขาเจ้าไปย่อเฮือนให้เขาแต่เช้า แล้วก็ไปกินดองเขา
ถ้าจะนอนเอาผ้ามากางเด้อ
โดย
กลางคืน
ผ้ามากางแล้วมันจั่งบ่ลมหนาวปานใด
ลมก็ห่วยเลยแหละคู่มื้อนี้
แม่น
เฮาก็บ่ได้มาแต่เฮิงเลย เฮาก็อยู่เหมาะๆแมะๆ นำเฮือนนำซานใกล้ๆแม่นะ เฮากับพี่น้องเฮาไปเลาะแถวนั้นแหละ เฮาก็
<laughs> กันเลาะไกลกันเนาะ เราไปอยู่เฮือนผู้เดียว เราก็แม่นอยู่ แม่เฒ่าก็ได้ แม่ถ้าล้างมือก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวปิดกล้องจั่งสิเว้าอีกเรื่องครอบครัว <laughs> พี่น้องก็สิเว้าให้หลานฟังมันเป็นจั่งใด <laughs> สิเว้าหลังไมค์เอาดีกว่า อู้ย ไผบ่เห็นไผเนาะ
แม่นไผบ่เห็นไผละสาว
พี่น้องเอ้ย เออ เจ๊เสื้อแดงแต่เก่านะคือมา เก่าก็มันสิคือเก่าตลอดเนาะ คนเฮา มันก็ต้องไป
ครอบครัว
ไปแล้วก็หยุด แล้วก็หยุด แล้วก็ไป แม่นบ่
เราก็แบบผู้เดียวเนาะ
แล่นใต้แล่นเหนือ
ผู้เดียว
คนเฮามันก็มีขึ้นมีลง
แม่นๆ
มีนั่งมีลุก
แม่น นั่นนะ เอาให้แม่ล้างมือนะ ผ้าแพรข้างๆเจ้าเลยแม่ ผ้าแพรข้างๆเจ้านะ แล้วก็วางบนเตาพี่น้อง น้ำ
กล้องนี่ติ ปิดแล้ว กล้องเอามากินข้าวเหรอ
มากินโรสนี่มั้งน่ะ
เอามากิน
เฮาน่ะกินแล้วน่ะ กินกับอันแกงขี้เหล็ก วานมาเอาแกงขี้เหล็กเฮือนแม่อาเต้ มาเอา
โอ้ มันก็ช่องแซ่บแล้ว เฮาอยากกินแต่เฮิงเลยแกงขี้เหล็กนะ
กูว่ามึงกิน
คือบ่ห่อมาให้กินแน่
แบ่งกันให้แม่
ได้จังกินเบิดอยู่สองเถาสามเถานะ
ว่าบ่ได้หลายขี้เหล็กเฮา
บ่
ขี้เหล็กกำ
มันยังป่งบ่หลายบ่
มันบ่ทันป่งหลาย
บ่ทันป่งหลาย
พี่น้อง กินข้าวนำกัน
มาหาบักเบนขึ้นให้เมื่อวานนี่เฮ้ย
มาอีกแล้ว เอาข้าวมาจ้าล่ะ มาจอดแต่ห้างเขาล่ะ
เอ้ย มาก็เสียเงินเด้อเฮ้ย
ว้าย
เออ มาเฮ็ดแนวอยากได้แนวมักเขาว่า เอาอีกแล้ว
เขาบัดยั่วซะแหละ อันนั้นก็งาม อันนี้ก็งาม
เอ้ย
เสียไปเลย
ของหลายบ่
หลายอยู่ ของก็เริ่มหลายแล้วแหละเนาะ เพิ่นก็หากะตั้งใหม่ แล้วสาวคือบ่กินข้าวล่ะสาว
น้ำกินอยู่เฉย
น้ำกินเนาะ นี่เด้
เออ กินข้าวมันลืมกินน้ำบ่ ข้าว
โอ้ย
กินข้าวเลยอาบน้ำเลย ผมบ่ได้หวีซ้ำนี่นะ นี่ลุยเลย
สิย่อมือไปย่อมา สบายดีพี่น้อง
โอ้ย มีแต่แนววะ
ใส่แขนข้างเดียวบัดนี้ แขนข้างนี้บัดบ่เคยได้นี่ บ่เคยกินข้าว
กินละยัง
กินแล้ว คืนกินยาฆ่าเชื้อ
ปัวตัวเองนั้น แม่นี่บ่ปัวกะยา ผู้ที่ยอมผู้ที่ไปนั่น ปัวตัวเองซะ
ปัวนำกันนะยาย เซานำกันเนาะ
เออ เซานำกัน มันก็ขึ้นนั่งกินดีๆ ติ
แม่ยังว่าเฒ่าแล้วตายก็ซ่างมัน
เนาะ
บ่ตายดอกยาย
ตายเนาะ ตายเฒ่าก็ได้ มีใครอยู่พุ้นแหละ 100 ปี 1000 ปีพุ้นแหละ คันอยู่ได้
บ่แม่นว่าเฒ่าแล้วสิตายเนาะ เนี่ยมันก็เฒ่ายายเอ้ย ครับ
แม่เนยไปไส
กินดอง
ไปทางลูก
ลูกทั้งผัว ไอ้น้องเขา ไอ้น้องทางผัวเพิ่น
เออ เออ โอ้ย เขาสองเขาไปทางนี้เลย ทางดี
แม่เขาเรียกทางนี้ แกงปลากระแสบนะยาย
แก่ดินแก่ปูนไปก็แก่ทางนี้แหละ
เออ เนี่ยนั่นน่ะ
เด้อ พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
อยากจะกลัวฮะ แก่นักหลายขนาด
ยามมันสุดนะ
มันแตกละ
บ่ มันสิสุดนั่งหน้าพ่อเฒ่า สุดขามัน
หอมมันเด้ หอยๆ อยู่ ขายได้จักหมื่นจักแสนละมันนะเดี๋ยวนี้ คือเห็นเฮ็ดกันอยู่นี่ แต่
โอ้ย แต่เฮิงเงินน่ะ 2,000 ปลาย สาวโหนดเอาไป
นี่
แม่สาวโหนด
แม่นางกีด
นึกว่าของเจ้าเอง
บ่ แม่ของแม่น้องแก้มบุ๋ม
ขายก็ไปซื้อหยังให้ยา ยาก็คือว่า
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหั้นเด้ เผากันค่ะ
เป็นรูปห่างตั้งแต่ยังอันใดก็จะแนวนั่นล่ะ
บ่แม่นหน้าคนแล้ว บ่แม่นหน้าเรา โอ้ย เมื่อยเนาะกะ ไผกะ
ไปแล้วเนาะ ไปกับพ่อไผ่
ซื้อยา ซื้อแพมเพิร์ส ซื้อหยังหมูกินกระป๋องกาแฟมานัวๆ จะเอามาใช้ มีแต่เงินเขานะ
เห็นเฮานะ เห็นเฮาบ่ได้มา เห็นเฮาอยู่เงียบนะพี่น้อง เป็นเรื่องเป็น
แม่น
เป็นเรื่องเป็นเจ็บแหละ โอ้ย
เป็นก่อนหมู่
ผัวก็เผาถ่าน
ไผ
ผัวเพิ่นนั่นแหละ
เออ แต่ผัวเฮายังเผา
แล่นออกเมือ
เผาคือกัน พอดีแท็กก็ได้ แต่ก็ใช้แต่นะ
ไปจูถ่านจูไฟ พอละแล่นก็ป้าเบิ่งแม่ เมียก็ไปหาไต่ขีด
โอ้ย
ไปบ่ได้พอมื้อ
อ่ะ
ไป
เอาจอกละซ้ำ มีจอกอยู่บ่ละซ้ำ
มี มี มี
เจ้างามาแม่สิตำ ทำในบักขาย ตำซุปงาทาแขนนั่น
เอาว่า เอาสิ มันคือมาอยู่ในนี้
ก็ให้เขาใส่ให้แล้วเอามาทา
แล้วมันเห็ดแค่ลูกเต้าก็บ่มี
บ่ได้ฮะ
เฮ็ดกินหากะแล้วนี่นะ
ทาเขากำลังเจ็บนะ
เอาซ้ำ
ตั้งใกล้ๆ กล้องก็ได้ ต้องบ่ยับไปผู้บ้านโมงผู้เฮ้ย นี่น่ะ นี่ตั้งวางนี้ก็ได้เนี่ย เอาล่ะ ล่ะ
โอ้ย สิยอมเนี่ยว่ะ คลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องชะนีป่านี่เด้อพี่น้อง พบกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องให้นุ่งให้ลูกให้หลานเด้อ พี่ป้าน้าอา สำบายดี
แต่แนว
เอา มึงเอาแขนเดียวอีก
แขนเดียว